ย้อนชมเรื่องราวความสัมพันธ์ศรรามก่อนจะเลิกกับนิโคลค่ะ ปิดตำนานคู่รักนะคะ ตัดสินใจประกาศหย่าขาดกันค่ะสำหรับม่ายสาวอย่างนิโคล เทริโอ หลังจากผูกต้นรักกันนะคะ การแบบว่ามาเป็น 9 เดือนแล้วค่ะ ซึ่งขอย้อนความรักนะคะ ก่อนที่จะมาถึงทางตันของทั้งคู่ เริ่มจากฝั่งของที่หนุ่มเองค่ะโพสต์ภาพคู่กับสาวนิโคลในอิริยาบถสนิทกัน ผ่านอินสตาแกรมจนหวานขึ้นเรื่อยๆ แถมมีบุตรชายของฝ่ายหญิงอย่างทิกเกอร์อชิระเทริโอเองมาร่วมเฟรมสุดอบอุ่น ทำเอาใครต่อใครก็คิดว่าความสัมพันธ์มีอะไรในกอไผ่หรือไม่ แต่ขึ้นชื่อว่ารุ่นใหญ่แล้วเนี่ยทำอะไรก็ทำจริงเลยค่ะ หลังจากปล่อยให้สงสัยได้ไม่นานศรรามเอง อีกเช่นกันก็เป็นฝ่ายเปิดเรื่องสาวนิโคล โดยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Facebook แฟนเพจนะคะ บอกว่าจุดเริ่มแรกความรักนั้นเกิดจากการที่เราคุยกันจนรู้ว่านิโคลนั้นชื่นชอบบทเพลงอยากหมุนเวลา จนขอเอามา cover ใหม่ พอหลังจากนั้นหนุ่มศรรามเอง ตอนนั้นก็มีกิจการเกี่ยวกับกองถ่ายแล้วก็มาช่วยดูแล พร้อมทั้งเล่น MV ให้อีกด้วย เลยทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้ร่วมงานกันค่ะ แล้วก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อกันไปทั้งคู่ จนล่าสุดนะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะ มีภาพสาวนิโคลเองเนี่ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล งานนี้มีบุตรชายก็เป็นฝ่ายไปดูแลนะคะ แต่ที่ทำเอาหลายต่อหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมไร้เงาของศรราม ข่าวลือในเรื่องของการเลิกลาสะพัดไปใหญ่โตค่ะ เพราะต่างฝ่ายต่างโพสต์อินสตาแกรมซอแววรักล่ม ฝ่ายชายเองก็โพสต์ภาพทะเลสีดำ พร้อมทั้งข้อคิดธรรมะ โดยบอกว่าอยู่กลางทะเลใหญ่อย่าไว้ใจทะเลสงบ เพราะมันอาจสยบเพื่อที่จะหลีกทางให้พายุ ในที่สุดแล้วล่าสุดศรรามก็ยอมรับว่าเลิกลากับสาวนิโคล โดยให้เหตุผลผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของทั้งคู่เองออกมาเปิดเผยอย่างชัดเจนค่ะ